สวัสดีครับคนที่ยังไม่ติดตามอ่ะ ติดตามมินด้วยนะ ตอนเนี้ย 88.5% ยังไม่ติดตามมินเลยอ่ะ ติดตามมินด้วยนะ ขอร้องแล้วนะ
กดติดตาม และกดรูปกระดิ่งตรงนี้ตรงนี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องMiMint CH อีกแล้วอยู่ในเกม The Sims Mobile นั่นเอง วันนี้มินก็มาเล่นในโน้ตบุ๊กเหมือนเดิมนะคะ ในแอป BlueStack App Player นั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาพาทุกคนไปดูวิธีหาแบงค์เขียวนะคะทุกคน ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็กดมาที่รูปเงินนะคะ นี่ทุกคนมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยทุกคน เขาบอกว่าข้อเสนอ SimCash นะคะ เรียกดูข้อเสนอที่น่าสนใจเพื่อรับ SimCash นะคะ นี่แล้วก็กดไอตัวนี้ได้เลย รับ SimCash นะคะ มินไม่รู้ว่าในโทรศัพท์จะมีไหมนะคะ หรือว่าเขาอาจจะสุ่มให้นะคะ นี่เขาก็จะมีเกมให้เราไปเล่นเหรอ เดี๋ยว อันนี้แค่โหลดใช่ไหม เขาบอกว่าติดตั้งและเรียกใช้แอปนี้ทันทีเพื่อรับรางวัลของคุณนะคะ คู่มือคุณสมบัตินะคะ นี่จะต้องเป็นครั้งแรกที่ติดตั้งแอปนี้นะคะ โอเค เราไม่เคยติดตั้งแอปนี้ในแอป BlueStack นะคะ เราก็ไปกดติดตั้งเลยค่ะ ติดตั้งครั้งแรกไปทุกคน เราจะได้รับจริงๆหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน เปิดเลยนะคะ ทำภายหลัง เปิดเรียบร้อย ข้ามไปก่อนนะคะ เพศหญิงแล้วกัน นี่นะคะก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองออกไปก่อน แล้วเราไปดู The Sims ต่อนะคะ ว่าจะให้เงินเราจริงๆหรือเปล่า คนเดี๋ยวเรามาดูกัน อุ๊ย ทุกคนมันเพิ่มจริงๆด้วย ทุกคนเราไม่ต้องเสียตังค์เลยทุกคน แอปนี้นะคะ เขาบอกว่าจับคู่และไขปริศนาคลาสสิกนะคะ ติดตั้งและเรียกใช้แอปนี้ทันทีเพื่อรับรางวัลของคุณนะคะ คุณสมบัติคู่มือคุณสมบัตินะคะ นี่จะต้องเป็นครั้งแรกที่คุณติดตั้งแอปนี้นั่นเอง ไป 1 SimCash เราก็ยอมนะคะ <laughs> โอเค ติดตั้งนะคะ มิ้นไม่เคยติดตั้งแอปนี้เลยนะคะทุกคน เย้ เรียบร้อย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูว่ามันได้ไหม เย้ทุกคนมันได้จริงๆด้วยทุกคน โอเคค่ะ อันนี้ 72 มินไปทำแบบทดสอบมานะคะ ก็เขาบอกว่าจะได้ 12 SimCash นะคะ แต่ว่ามินคุณตอบคำถามไม่ตรงคุณสมบัติก็เลยได้แค่มาแค่ 0.6 นะคะ ก็ได้เพิ่มมาแค่ 1 นั่นเองทุกคน โอเค นี่ทุกคนอันนี้ก็ได้จริงๆนะคะ อันนี้ไม่ได้ติงหนังนะ คือถ้าอันไหนที่ทุกคนคิดว่ามันได้ยากนะคะ ทุกคนก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะทุกคน เราก็ได้เพิ่มมาประมาณ 27 บาทนะคะ จากตอนแรกนะคะ มิ้นมีอยู่ประมาณ 45 SimCash นะคะ มินก็เล่นไปแล้วหลายเกมมาก บางเกมก็ได้ บางเกมก็ไม่ได้นะคะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณสมบัติที่มิ้นเล่นไปอาจจะไม่ได้ตามเป้าที่เขาคาดหวังไว้นะคะ เพราะว่ามันจะมีคุณสมบัติเขียนไว้อยู่นะคะ โอเค ก็ทุกๆแอปพลิเคชันนะคะที่มิ้นได้ทำไปนะคะ มันก็จะมี ค่าของโฆษณาของเขาอยู่แล้วนะคะ มิ้นเล่นหลายเกมอยู่นะคะ แต่ว่าบางอันก็ไม่ได้ บางอันก็ต้องใช้คุณสมบัติที่เยอะมาก เช่น เล่นให้ถึง 50 ด่าน หรือไม่ก็ 50 วันถึงจะให้ SimCash นะคะ เราก็ต้องอ่านดีๆ แล้วก็อาจจะต้องแปลภาษา สำหรับใครที่อยากได้ SimCash ง่ายๆนะคะ ก็ลองมาเล่นกันได้นะคะ นี่มินก็ได้มาเพิ่มอยู่นะคะ เราจะ before กับ after นะคะ before แล้วก็ after นะคะทุกคน มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ นอกจากเราจะไปแลกเปลี่ยนอะไรกับเขานั่นเองนะคะ ทุกคนก็ มีแนะนำให้เติมดีกว่านะคะ ถ้าไม่มีงบจริงๆก็ลองโหลดเล่นได้นะคะ แต่ว่าอาจจะเปลืองพื้นที่นิดนึงนะคะ ก็ เล่นแล้วก็ลบก็ได้นะคะ เช่นมินนะคะ มินก็ลบมาแล้วนะคะ ใครที่อยากเติมก็สามารถเติมได้ แต่ใครที่ไม่มีงบแบบมินนะคะ ก็สามารถเล่นได้นะคะ เพื่อเอาความมันแล้วก็เอา SimCash ก็คือแบงค์สีเขียวนี่เลยนะคะทุกคน ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe มินด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่มารับชมค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย